สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน บักหม่ำมันมานั่งซ้อมงัวพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง แฮ่ลืมจานจ้ะมั่มไปเอาจาน เอาจานเอื้อยเนี่ยถือไปใส่กระตารถจานตำหุงนะ เห็นไหม สิเมื่อเล่นบ้านนะเบื่อบ่ เออเอาเมื่อกับเมื่อจ้าจังเมื่อจ้ะมากินกะแลมอยู่บ้านคน พอดีบักอีมาแต่โรงเรียน เบิ่งกล้องขาวเจนวดพี่น้องเลย นางสิปั่นเขาปั่นข้างทำอีทของปี รถกับรถแม่น้องดำเองอะไรพี่น้อง
โอ้ย เข้าได้ว่าอาจารย์
ว่ามันครึ่งเลยเด้
น่าจะไห้นี่เจหนวด ไว้หนวด ก้าวไห้ พาโถ
สาม สามใส่ห้า สามใส่ห้าเป็นแปดแปดใส่ ห้า12ไฮ่เนาะ12ไฮ่
อืม น่า12ไห้ยังบ้านเข่งแล้วเนาะเข่งละ
ประมาณนั้น
อืมเข่งโถ
ครึ่งท่งล่ะ
เมื่อถงน่ะ30กว่าไห้บ่จะว่าเข่ง
30กว่าไฮ่หนึ่ง
สองกันกับหน้าเฮาส่งบ้านบ่จัง
แม่นจำกันบ่
มาลุ้นสิได้จักสอบสิรูปบ่หรือสิจังใด
ยัน ว่ามันห่าง
ดำห่างบ่
เออเขาเจ้าดำให้แล้วมันห่าง
อืม
กับมันเขามันภาคแน่ เฮียงกระนุกัดเบิดแล้วนี่นะ
ลมมันหลอนนี่เนาะ
ยิบอันนั้นน่ะยิบหน่อยโพด แหลนคล่องหน่อยโพด แหลนสองเส้น
มาไล่ชุดเอาแม่งถูเดี๋ยว
มีผู้ตัวบางใหญ่บางใหญ่มันด้วย
เฮาบ่ได้ไลฟ์สดนะ
ห้างเผิงหน้าห้างเฮายัง
ไม่ใช่
ก็พิมานเนี่ย
ห้างขัวกูเบิ่งแห้งล่ะ
ทำแล้วก็โตทำหน่อย
ใช้สิไปเอา
ก็พิมาน
อันนี้แม่หมกบกนะเดี๋ยวเก็บอันนั้น
มาเย่
เอามาตากเอาบ่
เคยจะเอา
อืม
พวกพิมาน
นะก็พิมาน
เอามาเห็ดย่างก็ไว้มองแม่แผ่ลูกก็ว่า สิกินหลายไปได้บ่เห็นว่าสิกินหลายเท่าใด
เพื่อแล้วก็ประมาณเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาได้คืออะไรจังบุว่า แล้วเทียบชอบยังบ่ทันแล้ว โอ้โห
ขึ้นปล่อยปลา
อื่นบ่
คันมากองทางนี้อีกก็คือเก่า เพราะว่านี่มันสิพาคุกอันนี้
ถ้ารุ่นเบิ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้จักสอบเนาะ เฮาก็สงสัยสิลงไป
นี่กล้องอยู่นู่นนี่จอดไว้แล่นปั่นไว้เดี๋ยวกูบุกอะ
หลุมซะก่อนเพิ่นสิกลับขึ้นมา
ปั่นง่าย
เดี๋ยวสิกลับขึ้นมา
โบโถโผหัวโหลด
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่
กองเอา
กล้องอยู่ด้วย
คนคนโหลดคนพร้อมอันนี้โลด
ว่าเอาแยงและพกผมแล้วพกนะ ซื้อแยงเลยได้ดังหนึ่งพก เวลาปั่นเขา
โอ้ ลงทุน
ว้าย
นอน
ผมไปให้พกว่า
คดีก็พอให้เลย อ่ะก็สบายดี
บักดำหน่อยไปใส่บ่เฒ่า
จังว่าบ่ได้อยู่เฮือนมื้อนี้
อืม
อยากอยู่ในเฮือนนั่นล่ะมันน่ะ
ลองจักแน่นแน่นไผกลัวผงมาบัวแล้วข่อยเนี่ยลองจักมันว่ะ ลองตัดเขามันมันลองหยา กลัวผงมา
เอ้ยเราสมมุติก็บ่ไปก็เป็นหยังจักนะ มันครูบ่ไปได้แต่กอเดียวแล้วมันสิหัวไปบ่ได้
บ่เป็นหยัง มันแจ้งบ่ได้บ่
มันค่า
เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ก้าวเพิ่นถ่ายเพิ่นปั่นแล้วเฮาจังขึ้นมาเบิ่งใหม่พี่น้องมาลุ้นกันป้าฮัม
ไม่ใช่บ่
ย่างมัม
เมื่อแล้วบ่
ย่าง ลงไปถ่ายอันอีซีกับแม่มันอยู่ลมปั่นแล้วเพิ่นเลยสิลบขึ้นมาใหม่ ฮัม นะพี่ สิมากินกะแลมนำติ ฮะ มาเล่นน้ำบักอีบ่ ลูกชายหน่อยยายแปรพี่น้องได้กินน้ำละติดแล้วพี่น้อง ได้กินนู่นกินนี่น้ำละติดพี่น้องเอ้ยไปใช้ก็อยากไปน้ำแล้วบัดนี้ ตามภาษาเด็กน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปใช้ก็อยากไปน้ำ คนงานเพิ่นก็สี่คนพี่น้อง เจ๊แล้วมาหน้าเจ๊หนูอันนี้ก็สุกเบิดถงพี่น้องเอ้ย โอ้ขาวๆอะไรนี่ของเพิ่นนี่ เพิ่นใส่ขาวๆเบิดถงมาเลย เฮาปะปีกายนี่พี่น้องเลยนี่ ขาวอันนี้นะ บ่ได้ใส่พี่นี่ ของเพิ่นขาวๆเบิดถงเลยนี่เนาะ พี่น้องกลับมาบัดนี้ปั่นแล้วเรียบร้อยแล้วอุ้ยสอบเขาเรียนลาบสาบ59แล้วจักสอบอีหนวด
60
ป้าเธอหน้า10ก็ให้
13ให้
หน้า13ให้เดี๋ยว60เขายังไงขาวๆกับขาวเตี้ยดำบ่เนี่ย
เตี้ยดำกับขาวขาวมันก็พอเห็นสิตายแหละคายโลดเฮ้ยโตสิเอาไว้หยัง
เออ ขาย
จงไว้กินแต่หากกะนอกกะเรือเพื่อแล้วปากเจ้าของ
ราคาปลาช่วง
อย่าเพิ่งขายได้มันเป็นราคาก็ดี ใช่กับประจำมาอยู่โคกสีซะก่อนเขาสิขายก็ดี
ได้จำ
ฮะ
เขาบ่เอาเขา
บ่เอา
บ่เอาซะบ่
เวลาเงินขึ้น เขาว่าเขาซื้อได้สำนี้เวลาเงินลงก็สำนี้
อื
เขาฮู้จักความคือหยังนี่
ม
ว่าจะก็เป็นบ่
ฉันมาใช้สิเป็นของข้า
คันเขาจะได้เงินบาทเขา
ป้า ได้60สอบหน้าอันบ่รู้ในสอบพูนๆเลย
มีแต่สอบบักง่ายว่ะ
ใช่ป่ะเขาจะได้เงินกีบครับเพราะว่า เออ มีแต่เงินบาท มันเขาจะได้เงินบาทครับเพราะว่า
งัวแล้วเขาบ่มีทางลง
เออ
สรุปว่าบ่รูปมันบ่อีหนวดปีนี้
ยักษ์ยังพันได้ฮู้สรุปตอนจบ
ตะกี้นี่พี่กายตัวได้เท่าไหร่
เออปะ
125ชอบ
เฮ้ยนี่มัน กว่าอยู่แล้ว
เนาะยังก็อดโอ้อยู่ภูเขานะ
กว่าได้หลายกว่าพี่กายอยู่ดอก
เจ้าเห็นหน้าขึ้นได้บ่เท่าปลาน่ะเห็นหน้าเป็น
โดย
ม้อยดกมอย
บ่ คันมอยดกเห็นหน้าเป็นบ่
จ้างเบิดเท่าไหร่ป่า
มันทำอันใส่เส้นหนึ่งสองเส้นกับไปแล้วมันออกเป็น10 20
เจอแล้วเฮาเห็นเพิ่นดำน่ะเฮาว่าพ่อเฒ่าเฮาจนถามเฮ้ย
หมอนี่เห็ดหน้าคือแม่เผาแม่เผาแล้วก็ ใส่กุ๊กหนึ่ง
จ้างวันละแสนนี่แหละเบิดพันกว่าบาท
จ้างก็จ้างถือก็บ้านก็เมือง
ตอนนั้นตอนดำนั้น
บ่เจ้านะบ่เคยสิได้วันละแสนนำบ้านนำเมือง คันเจ้าไปบอกว่าละแสนชะมูแล้วอุ้ยหันหลังตุนตินตุนตินไปก็ดี
บ่แม่นเขาเห็นมุมมองบ่
ฮะ
ย่านเขาเห็นมุมเสีย
บ่เกี่ยว ขึ้นอยู่กับผู้จ้างได้ได้ ผู้จ้างบ่ได้ก็บ่ได้แม่เฒ่า
60พอดีเบิดบ่
คิดสอบเลย
60อาบๆเลย
ตาดองนี่มันสิเต็มหมากเต็มพ้นอยู่บ่
อันนั้นแค่แม่นว่าเขามันบ่ได้สองสามไห้แห่งสิงามแห่งสิได้อันนี้มัน
ไม่ใช่หน้าใครหน้าใครซื้อ
พูนดู
อยู่ลุ่มพุ่นหน้าช่วงเห็ดนะ
โอ้ยก็งามคือกันเหรอของนางสุย
พอได้อยู่ว่าไม่ใหญ่เจ้าอ่ะ
โอ้ยเก่งมัน
เก่งมันเลย
ต่างกับอีตอดเห็ดเขาได้
อาลีบ่เขาไม่ได้ตอดเห็ดเป็นได้สนะ
มันตายน้อยปลา
พี่มันบ่งาม
ตาย
ปีนี้นะเจ้าว่างามบ่ช่วงเห็ดนะ
งาม บักเป้าอ่ะบ่งามเนี่ยได้จังหน่อยแม่ใหญ่มาหลอกจังหน่อยพ่อใหญ่มาหลอกจังหน่อยลูกเคยมาหลอก
<laughs>
เขาเจ้าดูหลอกมันหลังงามเลย
เกี่ยวข้าวหน้าหวานจะเข้าได้จักหายจักถอนแล้วเดียวนี่ก็
ไผ
นั่นเด้ในทุ่งนานะ
หวานบ่
หวานเลย
ให้เดียนนั่นแหละเป็นหวานนะ
นี่ทะเลนะ
ถ้าเปอร์ก็ว่า60
เท่านั้นได้53
เจ้ากระปั่นแหละเครื่องและ
เกี่ยวแต่ทั้งมาชุบทางเหนือ
โอ้เจ้าแต่ละปีเจ้าได้จักร้อยฮะ
ร้อยปลายละ120 130
โอ้
สูสีกันนั่นแหละเนาะ
นี่แหละพี่น้องเมื่อยตอนเห็ดแต่ว่า พอเห็นหมากเห็นพ้นแล้วก็มีแห้ง
ดีใจ
ดีใจเป็นทั้งเงินทั้งข้าวกินก็อยู่นี่เลี้ยงชีวิตก็อยู่นี่
ชีวิตประจำวัน
เลี้ยง เป็นเงินใส่ก็อยู่นี่
พักเมืองมืออื่นมาฮื้อนี่แหละแล้ว
กินประจำวันเลี้ยงชีวิตก็อยู่นี่
แห้งทำหนึ่งเนาะ
เออ
เองจะลง
พอดีสูสีกันแถวนี่แล้ว เจ้ากาเวียนเวียนไปทางพุ่นมันมีทางไปเยอะ
มี
ทางพุ่นละ
พอบักขอดแล้วเกี่ยวสอดเบิดเลย
เออ
แก่ข่าวบ่
บ่เอางัวลงถุงนา
อืม
ไปเห็ดคอกงัวแล้วผัดบ่มีทางเอาลงมันมาหลอกเบิ่ง
โอ้มาหาหล่อหาทาง
มาหลอกหาทาง
ได้เลย
คนนี่แหละคนหนวดคนนี่แหละ
เออ ไหลลงไปหนีไปหนีบ่
มันคนบ่หลายแต่คันได้เอาลงแล้วบ่อยากเอาขึ้น
แม่นฮะแหละ
เฮาบ่มีคน
กับมันกับบ่มีทางขึ้นทางลงทางแบบพุ่นเนาะ มันแคบ ของข่อยก็ <laughs> ของข่อยก็ยังข่อยพาให้หนึ่งจะตาย
ข้างจัดเนาะ
เออ เรื่องที่นี่นะ
ช่วยกับคน
อืม
ตึ้ม ตึ้ม ธรรมชาติทางตึ้ม ได้เยอะ
60กระสอบ
เอาหันหนอกไปดี
พี่น้องเอ้ย60กระสอบ
สองต้นปลาย
อืม
แข็ง
นะ
อืม
เขาขึ้นไปเลย
ใครจะบ่ได้เฮ็ดเฮิงปีนี่นะ
ข้าวเดียวบ่
อืมปีกาปีก่อนๆน่ะเฮ็ดเฮิง
ใช้ไปทางใดเพิ่นล่ะ
เขาไปซื้อเข็ม
ไว้ก็ไปซื้อเค็ม
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไว้ก็ไป
สรุปของเกณฑ์อัดทารอบัดแล้วอีกเนาะจากมาเบิ่งว่านางสิได้จักกระสอบปีนี้ อันนี้สีข้างทวีตนาครึ่งถงลาคลิปสำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ห้องถึงจักโมง